วันนี้นะครับผมจะมาแกล้งเดลด้วย seed ปลอมอันน่ากลัว งั้นเรามาเริ่มต้นด้วย seed ดาบที่มีชีวิต หลายๆ คนที่เข้ามาใน seed นี้แล้วจะเกิดเรื่องอันน่ากลัวเกี่ยวกับดาบที่พยายามฆ่าผู้เล่น seed นี้ผมได้ทดลองไปแล้วนะครับทุกคนซึ่งมันมีอยู่จริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คราวนี้ผมจะมาแกล้งเดลด้วย seed ปลอมมันน่ากลัวนี้นะ แล้วมาดูกันว่าเดลเขาจะกลัวในสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้หรือเปล่า โอเคครับทุกคนตอนนี้เดลเข้ามาในโลกของผมแล้วนะ ซึ่งอันนี้ก็คือที่ผมเตรียมไว้นะทุกคนก็คือเป็นลาวาอยู่ข้างล่างนะ เดลน่าจะต้องแปลกใจแน่นอนครับ
เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาใน seed ที่พี่ทามให้มาแล้ว แต่เดี๋ยวนะทุกคน แล้วทำไมมันถึงมีลาวาข้างล่างเนี่ย ผมไม่คิดว่า Minecraft ปกติจะมีลาวาข้างล่างแบบนี้นะ แต่โอเค ไม่เป็นไรทุกคน เราจะกระโดดข้ามไปก่อนแล้วกัน
คนเดลกระโดดไปแล้ว เดลกระโดดพลาด
โอ้ย เอา เอา เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวผมกระโดดพลาด โอ้ โอ้ ตายไหมเนี่ย โอเค โอเค ทุกคน โอเค ตาย
เอาละครับ ตอนระหว่างที่เดลกำลังกระโดดอยู่เนี่ย ผมจะไปเตรียมของที่ Blacksmith นะ ซึ่งใน Blacksmith นั้นจะมีกล่องครับทุกคน
เรามาเริ่มกันอีกรอบดีกว่านะฮะ ผมว่ารอบนี้ผมน่าจะไม่ตายแล้ว มา เล็งดีๆ แล้วเราก็กระโดดไปเลย เฮือ โอเคทุกคน ไม่ตายฮะรอบนี้
โอเคครับทุกคนนี่ครับกล่องใน Blacksmith ก็จะมีตามแบบของปกติเลย แต่ว่าผมจะใส่บล็อกแบบแปลกๆเข้าไปอย่างเช่น Redstone นี้นะ วางไว้แบบนี้เลยแล้วก็หัวของ Wither นะทุกคน นี่ตามนี้เลย ถ้าเดี๋ยวมาเปิดนี่คือแบบเดี๋ยวต้องหลอนแน่ๆครับทุกคน
ก็ทุกคนครับ ผมอยากจะบอกว่าใน seed นี้เนี่ย ไอ้มีดที่มันมีชีวิตเนี่ย มันไม่จำเป็นต้อง craft นะครับ มันสามารถเกิดขึ้นได้เลยนะฮะ ผมก็จะต้องเข้าไปสำรวจในบ้านก่อนนะครับ ว่าจะมีกล่องอะไรให้ผมเก็บหรือเปล่า
ตอนนี้เดลกำลังไปหากล่องอยู่นะทุกคน ซึ่งในหมู่บ้านกล่องมันก็จะมีแบบเยอะมากเลยนะนี่ครับหนึ่งกล่อง แต่ผมไม่ได้ใส่ในนี้ไว้นะ ผมใส่ในบ้านนี้ไว้นะครับทุกคน
ไหนบ้านหลังนี้มีหรือเปล่า บ้านหลังนี้มีกล่องครับ แต่ว่าเป็นของที่ธรรมดานะฮะ ไม่ได้มีอะไรโอเค เดี๋ยวผมเข้าไปหาในบ้านหลังอื่นแล้วกัน ไหนดูซิมีบ้านหลังไหนให้ผมหาอีกบ้าง ทุกคนครับ ผมว่าบ้านหลังนี้น่าจะมี โอ้ ก็มีเป็นของธรรมดาเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะ แต่ก็มีอาหาร โอเค
นี่กล่องอันที่สอง แต่มันไม่ใช่อันนี้ มันอยู่ตรงนี้ครับทุกคน โอเค เดลกำลังจะขึ้นไปแล้ว
โอ้ ทุกคนครับ ดูนี่สิ ผมเจออะไร ผมเจอ blacksmith ด้วย เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูแล้วกัน บ้านหลังนี้น่าจะมีของดีอยู่
ทุกคนเดลอยู่ที่หน้า Blacksmith แล้วทุกคน เขาเข้าไปแล้วครับ แล้วเขาเปิดกล่องแล้วครับทุกคน รอครับ รอดูว่าเดลเขาจะพูดอะไร
โอ้โอ เดี๋ยวนะ Block of Redstone กับ Wither Skeleton Skull เหรอ ผมว่านี่มันแปลกๆนะ ของใน Blacksmith ไม่น่าจะมีอะไรแบบนี้อะทุกคน
ระหว่างที่เดลกำลังเปิดกล่องอยู่นะทุกคน ผมจะลงไปในถ้ำของ Mineshaft นะ ซึ่งถ้าคิดดูดีๆแล้ว structure ต่อไปที่มีกล่องก็คือ Mineshaft ใช่ไหมทุกคน ซึ่งตอนที่เดลเข้าไปใน Mineshaft แล้วเนี่ย ผมจะวางแร่ redstone หลอกนะ แล้วตอนที่เดลหันหลังกลับมาเนี่ย ผมก็จะลบ redstone นะทุกคน โอเค ถ้างั้นผมไปหา mineshaft รอเลยดีกว่า
ทุกคนคิดว่า structure ต่อไปที่มันพอจะมีกล่องเนี่ยมันจะมีที่ไหนบ้าง ผมว่ามันน่าจะมีที่เรือที่ mineshaft แล้วก็ที่พีระมิดนะครับ แต่สองอย่างนั้นน่าจะไกลไปผมไป mineshaft แล้วกัน โอเค เรามาเริ่มขุดกันเลยดีกว่าครับทุกคน ผมจะขุดดิ่งลงไปเลยแล้วกันนะ
ผมถึง mineshaft แล้วครับทุกคน โอ้โห ถือว่ามีกล่องด้วยครับ โอเค ผมจะเริ่มจากตรงไหนดี เอาตรงนี้แล้วกันครับทุกคน ผมจะวาง redstone ตรงนี้ วางไว้แบบนี้เลยนะ แล้วตอนที่เดลเดินผ่านแบบนี้ ผมก็จะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นเพชรแบบนี้นะทุกคน โอเคนะ ระหว่างนี้ก็รอให้เดลลงมาก่อนนะครับทุกคน
เออโอ้ ทุกคนผมเจอ mineshaft เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงนี้มีกล่องด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกล่องดูนะว่าจะมีมีดอะไรแปลกๆนั่นหรือเปล่า
โอเคครับทุกคนเดลได้ลงมาแล้ว แล้วเขาเปิดกล่องก่อนครับทุกคน
ฮึบ อ่า รางรถไฟ lapis golden apple เหรอ มันไม่มีดาบอะไรแปลกๆนั่นเลยนะทุกคน
แล้วที่ผมเตรียมไว้ก็คือตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเดลเดินผ่านเนี่ยผมก็จะกดเปลี่ยนแบบนี้ แล้วมันก็จะกลายเป็นเพชรนะครับทุกคน แต่ตอนนี้ให้มันเป็น redstone ก่อน เราให้เดลลงมานะ
โอเค ผมว่าตรงนี้น่าจะไม่มีอะไร เดี๋ยวผมลองหาทางไปดีกว่า นี่ข้างล่างนี่ ลองลงไปดู
เอาแล้วเดลลงมาแล้วผมเตรียมพร้อมไว้เลยดีกว่า แล้วก็เปลี่ยนเป็นเพชรครับ
โอเค จะมีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนผมเห็น redstone โอ้ ทุกคนครับ ทำไมมันถึงกลายเป็นเพชรแล้วเนี่ย
นี่กลายเป็นเพชรแล้วครับทุกคน ซึ่งเดลต้องงงแน่ๆ เพราะว่าเมื่อกี้มันเป็น redstone แต่ตอนนี้กลายเป็นเพชรเฉยเลย
ผมคิดว่าเมื่อกี้ผมน่าจะเห็นเป็น redstone นะครับ ถ้าทุกคนไม่เห็นอย่างนั้นก็ลองย้อนคลิปกลับไปดูได้นะครับผม โอเค เราจะมาลองขุดเพชรกันดูว่าจะมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า
ทุกคนเดลเริ่มขุดเพชรแล้ว โอ้โห เดลน่าจะต้องแบบแปลกใจแน่ๆว่ามันกลายเป็นเพชรได้ไง
แล้วก็อันสุดท้าย ฮึบ อืม ก็ไม่มีอะไรแปลกๆนะทุกคน ก็ได้เป็นเพชรปกติมา เอาเป็นว่าตรงนี้ก็คงจะไม่มีอะไรหรอมั้ง
ตอนนี้เดลน่าจะกำลังไปสำรวจที่ mineshaft ที่อื่นอยู่นะครับทุกคน และระหว่างนี้กล่องนี้นะ ผมจะเอาของมาให้หมดเลย ขอเก็บมาให้หมดก่อนนะครับทุกคน แล้วผมก็จะเปลี่ยนของข้างในนี้ให้กลายเป็นดาบเพชรนะครับทุกคน นี่ผมจะเอาดาบเพชรแล้วก็เอา redstone มาล้อมรอบของดาบเพชรนะ วางดาบเพชรตรงนี้แล้วก็ redstone แบบนี้เลย ซึ่งมันดูแบบ อืม มันก็ดูแบบเกี่ยวข้องกับดาบที่มันมีชีวิตนะครับทุกคน โอเค ระหว่างนี้รอให้เดลสำรวจแล้วก็ให้เดลกลับมานะ แล้วผมก็คิดว่านะ เขาไม่น่าจะเปิดกล่องซ้ำแล้วผมคิดว่าผมน่าจะต้องวาง redstone ไว้ยาวๆแบบนี้เลย เผื่อเขาแบบสงสัยไงว่า redstone นี้มันมาได้ไง แล้วผมก็จะเอา redstone นี้ชี้ไปที่กล่อง minecart นี้นะครับทุกคน โอเค ระหว่างนี้ก็รอ
เฮ้ย ทุกคนผมสำรวจมาตั้งนานยังไม่เจออะไรเลย เดี๋ยวนะ
ทุกคนผมเห็นเดลเดินมาแล้วครับทุกคน นี่เดลต้องตกใจแน่นอนเพราะว่าผมวาง redstone ไว้ ซึ่งตอนแรกมันไม่มีนะ
ผมเจอ redstone เหรอ มันต่อเป็นทางไปขึ้นไปตรงนู้น มันเป็นทางที่ผมลงมาไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ โอเค ผมจะลองตามมันไปดูแล้วกันนะ ฮึบฮึบอ่าฮะมันสิ้นสุดตรงนี้
โอเคเขาเดินมาแล้วผมขอหลบอยู่ตรงนี้ละกัน แล้วก็เดลก็จะเปิดกล่องแล้วเดลจะต้องตกใจแน่นอนว่ามีดาบเพชรข้างในนี้ได้ไง
เดี๋ยวนะมันชี้ไปตรงกล่องนี่ทุกคนก็ผมเปิดกล่องนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอเอ่อลองเปิดอีกรอบดูแล้วกันโอ้ ทุกคนดูนี่สิผมเจออะไรผมเจอเหมือนเป็นดาบแปลกๆนะฮะที่มี redstone ล้อมรอบด้วยผมควรเก็บมันมาหรือเปล่างั้นผมจะเก็บทั้งหมดในกล่องนี้ไว้แล้วกันนะครับผมนี่โอเคเก็บมาละทุกคนครับเดี๋ยวเรามาลอง craft กันดีกว่านะว่าไอ้ดาบแปลกๆนั่นเราจะสามารถ craft ได้หรือเปล่า
และตอนนี้ผมว่าเดลน่าจะแบบหาหาไม่ได้แล้วอะครับ ดาบที่มันมีชีวิตนะทุกคน แล้วสุดท้ายแล้วครับ ผมจะจุดไฟข้างหลังเดลนะ แล้วก็ผมจะเอาดาบเพชร แล้วผมจะต้องหายตัวก่อน นี่ครับผมหายตัวแล้ว แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับทุกคน จะเป็นมีดลอยอยู่ ตอนที่เดลหันหลังมาได้ยินเสียงไฟผมก็จะฆ่าเดลเลยนะ
อันดับแรกเลยผมจะลองกับ redstone ดู ก็ไม่ได้นะครับ redstone ไม่ได้งั้นเราลองเป็นนี้ดีกว่า redstone block ผมเตรียมของมาไว้แล้วจะมาลอง craft ดู redstone block ก็ไม่ได้ครับทุกคน
โอเคผมจะเริ่มจุดตรงนี้แหละ จุดจุด
งั้นอันสุดท้ายก็คือ redstone torch นะครับผมนี่ ก็ไม่ได้เหมือนกันนะเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมผมเห็นไฟเฮ้ยไฟลุกโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดับ
ก็เดี๋ยวจะได้ยินเสียงแล้วก็ฆ่าไปเลยครับทุกคน นี่เดี๋ยวตายแล้ว
เมื่อกี้ผมเหมือนโดนดาบแปลกๆฆ่าตายครับทุกคน อะไรเนี่ยแสดงว่า seed นี้มันก็คงจะเป็นเรื่องจริงครับทุกคนทุกคนเนี่ยอย่าไปเข้า seed นี้เลยนะครับ
ถือว่าภารกิจของเราสำเร็จนะทุกคนด้วยการแกล้งเดลด้วย seed ปลอมงั้นเราไป seed อันต่อไปกันเลยครับผม แล้ว seed ต่อไปที่เดลกำลังจะเข้ามาก็คือ Blood Villager ซึ่ง seed นี้ผู้เล่นจะต้องฆ่า Villager ทั้งหมดในหมู่บ้านแล้วก็กดระฆังสามที แล้วจากนั้น Blood Villager ก็จะโผล่ออกมา และตอนนี้ผมก็อยู่ใน seed ของ Blood Villager แล้วนะครับทุกคนแต่ว่าเป็นของปลอมนะ แล้วก่อนที่เดลกำลังจะเข้ามาในโลกของผมแล้วเนี่ย ผมก็จะให้ Villager หายไปก่อน ซึ่งกฎของ Blood Villager ก็คือ เราต้องฆ่า Villager ในหมู่บ้านให้หมด แล้วก็กดระฆังสามที แต่ว่าตอนที่เดลเข้ามาแล้วเดลจะไม่เห็น Villager เพราะว่าผมจะใช้คำสั่งฆ่า Villager ให้หมดก่อน นี่ครับคำสั่งแล้วผมก็กด Kill Villager เข้าไป ทุกๆตัวในหมู่บ้านนี้ก็จะไม่มี Villager แล้วนะ ยกเว้น Iron Golem แล้วก็ผมจะตกแต่งบ้าน Villager นิดนึงละกันให้มันเหมือนแบบบ้านร้างอะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะตกแต่งก่อนนะ และตอนนี้บ้านร้างของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบ้านนี้ผมจะปล่อยไว้เพราะว่าผมจะแกล้งเดลด้วยบ้านนี้นะครับทุกคน แต่ก่อนอื่นทำให้บ้านนี้เด่นก่อนนะครับ ผมจะลาก redstone คือแบบเหมือนจะชี้ทางให้มาบ้านนี้นะครับทุกคน แล้วก็วาง redstone ตรงข้างหน้าบ้านนี้เลยนะครับ เข้ามาในบ้านครับ แล้วผมจะเอา redstone block นะ ใส่ไว้ข้างล่างของเตียง ซึ่งมันดูแปลกมากๆ แต่ นั่นแหละครับ เราจะมาแกล้งนะครับทุกคน ผมควรเปลี่ยนของในกล่องไหมทุกคน ผมคิดว่าผมควรนะ ผมจะเอาหัว skeleton แล้วก็ redstone torch นะ โอเค ประมาณนี้น่าจะได้นะครับทุกคน วางไว้แบบนี้เลย ที่เหลือก็แค่รอให้เดลเข้าโลกนี้มานะครับ และตอนนี้ผมต้องรอเดลให้เข้ามาในโลกผมก่อนนะ ซึ่งผมจะนั่งรออยู่แบบนี้แหละ หวังว่าเดลจะไม่เห็นนะ
ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาใน seed ที่เกี่ยวกับบัตรวิลเลจเจอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ครับเดลเข้ามาแล้ว ผมขอกินน้ำยาก่อนนะครับทุกคน
ซึ่งตอนนี้เหมือนผมจะเกิดมาในหมู่บ้านร้างสักแห่งนะครับผมดูดิทุกคน มีแต่ใยแมงมุมอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ตอนนี้เดลกำลังสำรวจบ้านวิลเลจเจอร์อยู่นะครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ ผมคิดว่าเดลน่าจะแบบหาวิลเลจเจอร์อยู่ละมั้ง
อืม เดี๋ยวเราลองเข้า blacksmith กันดูดีกว่านะว่าจะมีอะไรบ้าง เออก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนปกติ แล้วผมก็ไปรู้กฎอย่างหนึ่งมานะครับว่าถ้าเราจะเจอบัตรวิลเลจเจอร์ได้เนี่ย เราจะต้องจัดการวิลเลจเจอร์ในหมู่บ้านทั้งหมดก่อน งั้นเราไปลองหากันเลยดีกว่าว่าจะมีวิลเลจเจอร์เหลืออยู่บ้างหรือเปล่า
แต่ว่าวิลเลจเจอร์ในหมู่บ้านนี้ผมได้ฆ่าไปแล้วนะครับทุกคน
ไหนดูซิแถวนี้มีหรือเปล่า บ้านหลังนี้ล่ะ ไม่มีเจอแต่ iron golem ครับ แล้วบ้านหลังนี้มีวิลเลจเจอร์อยู่บ้างไหมเฮ้ย บ้านหลังนี้ก็ไม่มีเหรอ ทำไมหมู่บ้านนี้มันถึงไม่มีวิลเลจเจอร์เลยล่ะทุกคน
ถึงตอนนี้เดลก็ยังหาวิลเลจเจอร์ไม่เจอนะทุกคน
บ้านหลังนี้ก็ไม่มีทุกคน คือเอาจริงนะ ถ้าเป็นหมู่บ้านร้างแบบนี้ถึงไม่มีวิลเลจเจอร์มันก็ควรจะมีพวกซอมบี้วิลเลจเจอร์อะไรประมาณนี้ปะแต่นี่มันไม่มีอะไรเลยครับทุกคน
แต่ตอนนี้เราจะต้องให้เดลเห็น redstone นี้ก่อนนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเดลกำลังจะเห็นหรือเปล่า อยู่ข้างหน้าแล้วนี่ เขาเห็นแล้ว
เอ่อผมลองเดินเดินวนดูก่อนนะ เอ้ย เดี๋ยวทุกคน นั่นอะไรอะ
โอเค ผมคิดว่าเดลเห็นแล้วนะ แล้วมาดู reaction กันว่าเดลจะเป็นไง
redstone เหรอ ทำไมมันถึงชี้เข้ามาที่บ้านหลังนี้ล่ะฮะ เอ่อ งั้นผมก็คงต้องลองเข้าไปดูแล้วกันว่าจะเจออะไรแปลกๆหรือเปล่า
ผมได้ใส่ redstone ไว้ใต้เตียงนะครับทุกคน นี่ใต้เตียงแบบนี้เลย แล้วรอให้เดลเปิดกล่องว่าเดลจะมีปฏิกิริยายังไง
ฮึบ เอ๊ะ ฮะ ทำไมถึงมี redstone block อยู่ใต้เตียงล่ะทุกคน ทั้งสองอันเลยนะ ทั้งสองด้านเลย ผมว่ามันค่อนข้างแปลกนะครับ แถมมีกล่องด้วย ลองเปิดดู
ตอนนี้เดลได้เปิดกล่องแล้วครับทุกคน เขาจะต้องตกใจแน่เพราะว่าของมันแปลกมากๆเลย คือมันไม่แบบ มันไม่เกิดตามธรรมชาติอะครับ ของแบบนี้
<gasps> อะไรเนี่ย มีเป็นหัวกะโหลกครับ แล้วก็ redstone torch ล้อมรอบอยู่
ระหว่างที่เดลกำลังเปิดกล่องนะครับทุกคน ผมจะไปหาหมู่บ้านวิลเลจเจอร์อันอื่นนะ เพราะว่าหมู่บ้านนี้มันไม่มีวิลเลจเจอร์แล้วครับทุกคน เดลจะต้องไปหาหมู่บ้านอื่นแล้วก็ฆ่าวิลเลจเจอร์แล้วก็กดระฆังสามทีแน่นอน โอเคครับ เราไปหาหมู่บ้านอันต่อไปกันเลยดีกว่า
โอ้ ผมว่า แถวนี้มันน่าจะเริ่มแปลกแล้วฮะ เอาเป็นว่าเราไปหาหมู่บ้านอื่นกันก่อนดีกว่านะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเจอหมู่บ้านอีกอันหนึ่งแล้วผมจะเตรียมอันนี้ไว้ครับทุกคนนี่ครับ skin นี้มาดูแบบโคตรหลอนเลยก็คือแบบเหมือนสตีฟติดเลือดแล้วก็ไม่มีตานะก็คือผมจะแกล้งแบบนี้ครับทุกคนผมจะเข้าไปในบ้านนี้นะแล้วก็ตอนที่เดลกำลังเดินมาข้างหน้านี้นะครับผมผมก็จะยืนอยู่ตรงนี้นะแล้วพอเดลเห็นตัวผมปุ๊บผมก็จะหายตัว โอเคนะทุกคนเราไปรอเดลกันเลยดีกว่านะ
โอ้ทุกคนเหมือนผมจะเจอหมู่บ้านใหม่แล้วนะครับ ดูสิ
ตอนนี้เดลเจอหมู่บ้านแล้วนะครับทุกคนเขากำลังหาวิลเลเจอร์อยู่แน่เลยโอเคผมจะรีบเข้าบ้านไปแล้วก็เปลี่ยนเป็น skin นี้ skin นี้เลยโอเคผมขอทุบเตียงนี้ก่อนแล้วก็ยืนอยู่ข้างหน้าหน้าต่างนี้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะเจอวิลเลจเดี๋ยวนะ ทุกคนอะไรอ่ะ
นี่เดลเห็นแล้วแล้วผมก็หลบแล้วก็หายตัว
เมื่อกี้ทุกคนเห็นเหมือนผมหรือเปล่าอ่ะผมซูมไปเห็นจังๆเลยนะเมื่อกี้
ตอนนี้เดลจะต้องแบบงงมากๆแล้วแหละ
เดี๋ยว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 ผมลองเข้าไปดูในบ้านนะว่าเมื่อกี้คือตัวอะไรอ่ะ มันอยู่ชั้นบนซะด้วยไหนไหนไหน
ทุกคนครับเดลขึ้นมาแล้วซึ่งผมก็หายไปแล้วครับทุกคนผมไม่อยู่ตรงนี้แล้ว
ขึ้นไปดูสิ ฮึบฮะทุกคนแล้วหายไปไหนแล้ววะก็เมื่อกี้เขายืนอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็ปั๊บไปอย่างนี้แล้วหายไปเลยเหรอ
ตอนนี้เดลจะต้องแบบงงมากๆแล้วก็หลอนมากๆแน่นอนครับทุกคนสิ่งต่อไปที่เดลจะต้องทำก็คือการฆ่าวิลเลเจอร์นะ เอาเดี๋ยวนะทุกคนทุกคนสังเกตอะไรไหมหมู่บ้านนี้ไม่มีวิลเลเจอร์ซึ่งผมไม่ได้ฆ่าไม่ใช่หรอตอนที่ผมเข้ามามันก็ไม่มีใช่ไหมทุกคนลองย้อนคลิปกลับไปให้ผมหน่อยนะคือหมู่บ้านนี้ไม่มีวิลเลเจอร์มันแปลกมากๆเลย
แต่ว่าผมลองดูรวมๆแล้วเหมือนหมู่บ้านนี้ก็จะไม่มีวิลเลเจอร์เหมือนเดิมเลยนะทุกคนเอาเป็นว่าผมคงต้องไปหาหมู่บ้านอื่นอีกแล้วอ่ะ
โอเคครับทุกคนหมู่บ้านนี้มันก็ไม่มีวิลเลเจอร์แสดงว่าเราจะต้องไปหาหมู่บ้านอีกอันนึงอะดิโอเคแปลกมากเลยงั้นผมรีบไปหาหมู่บ้านอีกอันนึงเลยดีกว่านี่ครับทุกคนผมเจอหมู่บ้านกลางน้ำเลยซึ่งทะเลมันโคตรแปลกเลยทุกคนดูสิคือมันแบบโคตรน่ากลัวเลยแต่หมู่บ้านนี้มีวิลเลเจอร์ครับทุกคนแล้วก็ผมจะรอให้เดลเข้ามาในหมู่บ้านนี้แล้วก็จะให้ฆ่าวิลเลเจอร์ทั้งหมดแล้วก็ตอนที่เดลกำลังกดระฆังสามทีเนี่ยผมก็จะตีเดลให้ตายเลยนะนี่ครับผมมีน้ำยา strength อยู่ตรงนี้ครับทุกคนคือตีทีเดียวก็คือตายเลยนะครับ
โอเคทุกคนเหมือนผมไปเจอหมู่บ้านใหม่สักทีนะฮะอ๋อแถมเป็นหมู่บ้านกลางน้ำซะด้วย แล้วทุกคนดูรอบๆสิครับ เหมือนมันจะเป็นทะเลที่แปลกมากเลยนะทุกคนลองดูใต้น้ำดิ อะไรไม่รู้เนี่ยดูดิ โคตรแปลกเลย เออ งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่าหมู่บ้านนี้มีมีวิลเลเจอร์ผมจัดการหรือเปล่านะครับเอ้ยผมเจอระฆังแล้วโอเค งั้นผมต้องไปจัดการ อุ้ยทุกคนผมเจอวิลเลเจอร์แล้ว แสดงว่าหมู่บ้านนี้น่าจะพอเหมาะครับสำหรับการทำเรื่องนั้นนะ เดี๋ยวเรามาจัดการวิลเลเจอร์กันเลยดีกว่า
ตอนนี้เดลเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะครับทุกคนซึ่ง หมู่บ้านนี้ก็มีวิลเลเจอร์ซึ่งเดลกำลังฆ่าอยู่นะ
ขออนุญาตตีโอเคหนึ่งตัวสองตัวมีตัวไหนอีกเอ้ยนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมหวังว่ารอบนี้เนี่ยมันจะสำเร็จนะครับฮึบฮึบแล้วก็ตัวนี้อ่าไหนมีตัวไหนอีกผมก็มาเจอกับวิลเลเจอร์ตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม
นี่ครับทุกคนวิลเลเจอร์ตัวสุดท้ายแล้วก็ตาย
อืออือโอเคตอนนี้ผมได้จัดการวิลเลเจอร์ในหมู่บ้านนี้ไปเรียบร้อยหมดแล้ว
ตอนนี้เดลฆ่าวิลเลเจอร์หมดแล้วนะครับทุกคนเหลือแค่เดลกดระฆังนั้นสามทีนะครับ
โอเคทุกคนเราไปตีระฆังกันดีกว่าผมจะต้องกดระฆังเป็นจำนวนสามรอบนะ
ตอนนี้นะครับเดลกำลังจะกดระฆังแล้วนะผมจะปรับให้กลายเป็นตอนกลางคืนแล้วก็ฟ้าผ่าใส่ตัวผมแล้วก็ผมจะฆ่าเดลนะทุกคน
หนึ่ง สอง สาม เอ่อมีอะไรเกิดขึ้นไหมเนี่ย
หนึ่ง สอง สาม แล้วผมก็รีบปรับให้กลายเป็นตอนกลางคืน
โอ้โอ้ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ดีๆมันก็มืดเฉยเลยอะไรเนี่ยโอ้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 เดี๋ยวโอ้
แล้วก็สายฟ้าแล้วก็กดฆ่าเดลไปเลยนี่เดลตายแล้วครับ
ทุกคนอยู่ดีๆมันก็ฟ้ามืดแล้วก็มีสายฟ้าผ่าลงมาแล้วผมก็ตายเฉยเลยอะอะไรเนี่ย
ทุกคนครับเดลจะต้องเชื่อแน่นอนว่าซีนี้เป็นเรื่องจริงนะ
แสดงว่า seed นี้มันก็คงจะต้องเป็นเรื่องจริงแน่ๆเลยครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ไม่ควรที่จะเข้ามาเล่น seed นี้โดยเด็ดขาดเลยนะครับ
ทุกคนครับภารกิจผมสำเร็จนะแล้วผมก็ฆ่าเดลได้ด้วยผมขอปรับเอฟเฟกต์ให้ตัวเองเป็นปกติก่อนนะแต่มันยังไม่จบแค่นี้ครับทุกคนเราจะไปแกล้งเดลด้วย seed อันต่อไปอีกนะครับ